สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ในวันนี้เรามาคุยกันต่อถึงข้อเสียของการขันน็อตล้อแน่นตึงจนเกินไป อาจทำให้เกลียวหวานคือเกลียวของรูน็อตสึก หรือเกลียวของตัวน็อตล้ม หากไขออกมาครั้งต่อไปจะปีนเกลียว หรือรูดจนขันไม่แน่นได้ ในส่วนของตัวน็อตนั้น นอกจากน็อตธรรมดาแล้ว ก็ยังมีน็อตแต่งสีสันสวยงามต่างๆ ให้เลือกใช้กัน ซึ่งก็ควรเลือกแบรนด์ที่เชื่อถือได้ทำจากวัสดุที่แข็งแรงด้วยนะครับ หากน็อตล้อหลวม อันอาจเพราะขันไม่แน่นแต่แรกน็อตไม่ตรงขนาด มีการเปลี่ยนแม็กใหม่แล้ว modify น็อตล้อ ก็อาจกระแทกกระเทือนทำให้น็อตคลายตัว หรือลูกปืนล้อแตก จะสังเกตได้จากการหมุนของล้อที่ไม่เสถียรแกว่งไปมาขับไม่นิ่งเหมือนปกติ รีบตรวจสอบและแก้ไขครับ อย่างไรก็ดีทุกเช้าก่อนขึ้นรถขับออกจากบ้าน ก็ควรสำรวจความเรียบร้อยให้เป็นนิสัย มีของเหลวผิดปกติใต้ท้องรถไหมยางอ่อนไปไหม ซึ่งรวมถึงน็อตล้อด้วย สวัสดีครับ